สวัสดีครับ
พอเหอะเข้าเกมแล้วไอ้เหี้ย
เร็วกูรออยู่ในเกมตั้งนานแล้วดีอ่ะ
เออก็แป๊บนึงแซนใช่ไหมแซน อ่า อะไร มึงเจอบาเลตกูแน่ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร อะไรไปแล้ว
มึงเจอบาเลตกู
Nice.
อ่าเหี้ยค้าง เอา กูค้างอยู่ ไปไหนแล้ววะ ไปทางไหนอะ Sandstorm เหรอ
เอาหาย เอาหายแต่จะตอบแต่จะตอบ
สีเขียวใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอ
เอาหายไง
อืม
สวย
ไอ้เหี้ยแหลก
Nice.
สัตว์เอ้ย
สวย โคตรโหดโคตรโหดโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตราย
มึงไม่มึงไม่ได้โหดอะไรหรอกกูแหลกเฉย
อุ้ยอุ้ยไม่เจอขนาดนั้นหรอ
มึงเจอระเบิดกูอือ อ่าไอ้เหี้ย
สวย
มึงเจอมึงเจอเดี๋ยวเจอ
ปืนร้อยนัดเลยนะเว้ยสู้ไม่ได้หรอวะกระสุนกูก็เยอะกว่า
อ่าเดี๋ยวเจอปืนนี้ไอ้เหี้ยปืนถนัดกู
หายตัวหายตัว
อ่าหาย
ปืนเลยวะ
หายตัวมาแล้ว
หายหายเหี้ยหายหาย
หายหาย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมันเหลือนิดเดียว เออเก
หาย
ินมึงก็เกินมึงก็เกิน
หายหายไม่ถึง
เจอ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 
อุ้ยเกือบตาย
เออ อะไรมึงจะเล่นเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงขอปรับกราฟิกก่อน
อาจารย์
แป๊บนึงไงบอกว่าแป๊บนึง ไม่โดนเลยสักนัดเดียว อ่ะ
เอาขนมปังมาลงยัง
เอาใส่
มันร่วงลงไปแล้วเนี่ย
ใครใส่
มันอยู่ในน้ำได้ไงล่ะ
ไม่รู้ จะไปรู้ไหมน่ะ เอา นี่ไง เรียบร้อย
มันไม่ตายได้ยังไงวะเชี่ยเรียวเหลืออยู่ติ่งนึง
<laughs>
โอ
โอ้ย้
ยแย่จัด
เลือดเหลืออยู่สิบสองนะ เดี๋ยวเจอฝีมือ Valorant ไม่เคยเล่นหรอกแต่อ้างไปงั้นแหละนี่ไง
อุ้ย
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
บอกแล้วครับผมมาผมมาถ่ายคลิปประจานนะอันนี้มาถ่ายคลิปประจาน
ยังไม่ได้กดยิงเลย อาจารย์แม่
เมื่อกี้เมื่อกี้นะครับมาเดินเดินมายิงหัวเดินมาให้ยิงหัวแบบโง่ๆเลย เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
นี่เป็นไง
ตำแหน่งกูแม่งก็เหี้ย
ระยะไกล
กูมองไม่เห็นมึงเลย อ่าต้องปืนนี้ดิวะอุ้ยอุ้ยเอาผิด ปืนนี้ดิวะ
นี่นี่ขนาดปืนพกนะนี่ฝีมือ Valorant ไม่เคยเล่นหรอกอ้างไปงั้นแหละ <laughs> เฮ้ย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 คุณครับคุณครับ คุณมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไม่ได้นะ
โอ้ยคุมยากจังวะ คุมยาก
ไปไหนวะ
มาดิสู้กูอะ
เอาไอ้เหี้ยหาย เอาเอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยหายตัว
หายตัวหายตัว
มาดิ
เอาแล้วกระสุนหมด
กูสาดอะ กูสาดอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแรก
หายตัวมาแล้วไม่ไงโดนไปดิ
แรก
อืม
แรกไอ้แรกมาแรกโอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยแรก ได้ เดี๋ยวเจอ
เออไม่
น้ำน้ำผึ้ง แบทเจอร์แบท น้ำผึ้งค้างคาวเออเดี๋ยวเจอน้ำผึ้งค้างคาว
ไหนวะ
ฮันนี่แบทเจอร์ อ้าวอ้าวอ้าว
แมเจอร์ แมเจอร์แมเจอร์
อ้าวอ้าวคุณทำแบบนี้นะครับ ปืนอะไรวะ
แมเจอร์
ถามจริงไอ้เหี้ยได้เอ็ม
เอาเอ็มเอ็มพูดต่อ
พีห้า อ้า <laughs> ตายคู่ไอ้เหี้ย
ไอ้คู่เหรอ
ตายคู่ตายคู่ อะไรอะไร
อุ้ยปืนนี่เลยอ่ะกูชอบ
อะไรคุณจะมาทำอะไรโอ้ย อ่ะ เดี๋ยวจะให้รู้กันว่าใครมันโนหนึ่งครับ
อุ้ยตกแมป
อ่านั่นไงรู้แล้วใครโนหนึ่งไอ้เหี้ย
บรา
แค่แค่นี้ยังตกอ่ะ
กูตกแมป เฮ้ยมันจะขิงอะไรขนาดนี้วะ
ก็บอก
อุ้ยตัวปืนนี่เลยกูชอบเลยอะปืนแบบเนี้ย มันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องรู้ เดี๋ยวค่อยบอก นั่นทำไมเสียงปืนกูหายวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
เกมนี้มันมีเสียงปืนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ มีนะกูยังได้ยินเสียงปืนอยู่เลย
กูไม่ได้ยินนะ
งานได้เลย
อ๋อรู้ละ ลำโพงกูไปใช้กับไอ้ตัวนั้นแล้วไง อันนี้กูเลยไม่มีเสียงปืน ถ้าจะให้มีต้องเอาแจ็คมาเสียบกับอีกลำโพงหนึ่ง อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนครับพี่ พี่อยู่ไหนครับพี่
ไม่ต้องรู้ แต่ข้าได้เห็นแกแล้ว
คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ
หายไปไหนแล้ว
ใช่กูไม่เห็นอ่ะ บอกเลยถ้าเป็นด่านมืดๆนี่ตัวเขาได้เปรียบที่สุดละ
<laughs> ตัวไม่เคยเชี่ย หายไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ กูกูควรถามมึงอะมึงหายไปไหนก่อน
มึงก็ออกมาดิ
มึงก็ออกมา
ออกมาหาพ่ออะ
อ๋อแล้วกูจะออกมาหาพ่อมึงอะ
กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงไหนแต่มึงไม่ออกมาโว้ย
มึงก็ไม่ออกมา
จะออกไปทำไมอ่ะ
ก็ออกมาดิก็มึงบอกให้ออกมา ไม่ไม่งั้นถ้ามึงบอกให้ออกมาแต่มึงไม่ออกมาแล้วมึงถามว่าออกมาทำไมกูก็ควรจะถามมึงว่าออกมาทำไม จริงไหม
เออมึงออกมาทำไมวะ
เออจะออกไปทำไมอ่ะ
No, God! No, God, please, no! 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 No!
ทำไร อุ้ยมันไปไม่ทันนะกูกดไปแล้วเมื่อกี้ทำไมระเบิดมันไม่ไปวะแม่งอ่ะ
ทำไม ทำไมอะไร ก็กูออกไงกูออกไปแล้ว <laughs> กูออกไปแล้วไง กูออกมาให้มึงเห็นแล้ว
คนดูครับได้ปืนดีนะครับคนดู
ปืนดีพ่อ ปืนดีพ่อมึงอะมึงได้มึงได้มึงได้บาเลตหรอก
เอ้ย ได้ยินได้ยังไงอ่ะ ได้ยินได้ยังไงอุตส่าห์กระซิบแล้วนะนี่ ได้ยินได้ยังไง
ได้ปืนดี ปืนดีพ่อมึงอะเดี๋ยวมึงเจอกูฆ่าเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ฆ่าล้างบางแน่ เดี๋ยวมึงเจอกู บาเลตก็บอกมาเถอะ
อะไรบาเลตอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ใช่ไหมคนดูใช่ไหมคนดูคนดูเป็นพยานไม่ใช่เลย
กูรู้เลยว่ามึงได้ปืนอะไร ปืนเบลเลอร์เลยเฮีย
เนี่ยคนดูเป็นพยานไม่ใช่
อะดิสู้ สู้ปืนกูได้ปะล่ะ อะดิ ปืนใหญ่แล้วไง สู้กูได้แล้วล่ะ
มึงอยู่ไหนก่อนไอ้เหี้ย ไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล็งยากจังวะ
เล็งยากเป็นไงล่ะ
เรื่อง เหลือเท่าไหร่เนี่ย
สู้กูได้ปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบั๊กเหรอทำไมมันเดินเร็วจังวะ
เฮ้ยทำไมกูกระโดดได้วะ
มันก็กระโดดได้อยู่แล้วไหม
กด บี เหรอ
ไม่ใช่
กดอะไรกด H เหรอ
กดตัว ขี้ไก่ครับ
เอาเอาแล้วกูกระโดด
ฮะ เอ้าแล้วมึงหาย
แล้วทำไมกูตกแมปอ่ะ
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ย มึงเล่นอะไรนี่ บ้าก่อเดี๋ยว จี เอ็ม แบนนะเว้ย
What the
เดี๋ยว
บักครับ จี เอ็ม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จี เอ็มแบน
จีเอ็มครับบักครับ
กูเนี่ยแหละ จี เอ็ม ไอ้เหี้ยกูจะแบนมึงอ่ะ
แบกพ่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูทำอะไรกูตาย
มึงไม่เมื่อกี้มึงทำอะไรกูก็ยิงมึงอยู่ที่ดี
อะไรอ่ะ
เนี่ยมึงวิ่งเร็วอ่ะมึงโปร เอ้า
ยิงเร็วพ่อมึงอ่ะ
มึงวิ่งเร็วอ่ะมึงวิ่งเร็ว วิ่งเร็วอ่ะฮะวิ่งเร็วอ่ะ
วิ่งเร็วพ่อมึงกดชิป
วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ว
กูกดชิปอ่ะ
ก็เมื่อกี้มึงวิ่งเร็วกว่าวิ่งธรรมดาอีกอ่ะเมื่อกี้
แม่งเลย
เดี๋ยวแบนแม่งเลย เนี่ยนะครับให้คนดูเป็นสักขีพยานนะครับว่าเขาโปรนะ
กด
จริงไม่จริงคอมเมนต์มาเลยนะครับ ถ้าถ้าใครถ้าใครจริงกดหนึ่งครับถ้าใครไม่จริงกดสองฮะ ก็แล้วแต่ความศรัทธานะครับ
แต่ตาบอก แม่งอย่างกับขอทานเลยเหี้ย
หาย หายเหี้ย
ขอทานครับมีคนขอทานหนึ่ง อี เอ ครับ
ขอทานอะไร
ขอทานกดหนึ่งนะครับ
ขอทานกดหนึ่งหนึ่งเอาไปแล้ว
ขอทาน
หนึ่ง
ขอขอทานกดสองครับ
หนึ่ง สองก็เอาไปแล้ว เลือกให้ไปตรงๆหน่อยดีอ่ะจะจะแก้ จะแก้จะแก้จะแก้คำจะแก้มุกเขาอ่ะแต่เลือกไม่ตรงอ่ะแม่ง กลายเป็นกลายเป็นตัวตลกแทนไอ้เหี้ย
เออกูเป็นตัวตลก ออกมา
มึงก็ออกมามันอยู่ไหนเหี้ยแม็กตั้งใหญ่เหลือมีกันอยู่สองคน แมปตั้งใหญ่มีกันอยู่สองคนมึงจะหากันเจอได้ไงวะไอ้เหี้ย
เจอดิ
ไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยงั้นไงเจอแล้วไอ้เหี้ยจริงด้วย
ไหนไหน มาดิออกมาอุ้ยอุ้ย
โดนปะโดนปะ
ไม่โดน
ไม่โดน ออกมาดิ อืมทักษะพอเลยเล่น นี่เป็นไง
อุ้ยยิงเร็วจังวะ
ไอ
ยิงเร็วจังวะ
อ่ะอันนี้อันนี้ปืนกล้องถ่ายหนังโป๊อ่ะไอที่ไอ้กี่บอกอ่ะ
กูก็หากูแม่
มึงจะเกิดฝั่งไหนมึงมาดิจะเกิดฝั่งไหน ฝั่งนู้น อุ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยยิงเร็วก็ไม่
อืมกระสุนหมดก็ตายไม่ดี จะพูดทำไมอ่ะก็ว่ากระสุนหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กระสุนหมดก็
พูดไว้ไม่ให้มึงยิงไงเออ
ตายไปดี
เพื่อนอุตส่าห์หวังดี ตายไปดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อุ้ย มาจากไหนเนี่ย
สมน้ำหน้าฆ่ากูดีนัก อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เล่นเล่นเฉยๆ
อ่ะ
แบบวัยวัยรุ่นวัยรุ่นแบบ FiveM วัยรุ่น
นี่
FiveM สวม
เจอปืนนี้เลย
สวมบทบาทเป็นวัยรุ่น FiveM
ไป
อยู่ไหนอะพี่
ไม่บอก
No, God! No, God, please, no! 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 No!
เฮ้ยไอ้เหี้ยโปโปมันมามาด้านหลังกูเมื่อกี้หันไปยังไม่เจอเลย
ว่าว่าแม่งอ่ะกูก็เดินอ้อมไง
นี่คุณผู้ชมเป็นสักขีพยานนะครับเมื่อกี้ผมหันไปยังไม่เจอเลยพอหันมาหนึ่งวิอ่ะเจอเลยโอ้ยเหี้ยโป ยังเจอลูกซองกู ลูกซองกู
ลูกซองโอ้โอ้ลูกซองนี่ลูกซองสี่สิบเมตรอ่ะ
ลูกซอง ลูกไอเนี่ยมันส่งอะไรมาวะลูกซอง ลูกซอง
ไม่รู้อ่ะ
โดนปะวะไม่มีเสียงบอกเลย
ไม่โดนเลยเหี้ย
ลูกซอง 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 reload ชวนไอเนี่ยมาเล่นดิ
เอ้ยช่วยด้วย
อยากมีเพื่อนเล่นเพิ่มวะ อะไรลูกซอง
อุ้ยลูกซองต้องเดียวตายเลย
ตาย ตายเหี้ย
เบื่อ
เบียวเว้นไฟเอ็มนะครับอันนี้
ว่าปืนนี้ เฮ้ยกูว่าปืนนี้
กูยืนหัวโดให้มึงยิงเลย หรือกูจะยิงก่อน
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อุ้ยนัดเดียวตายเลย
ปืนที่อะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนไอเนมเพื่อนไอเนมมาดีกว่า
เอาดิ ต่ออยู่ไหนอ๋อยังไม่เข้า
เบื่อ
มากูมาละ มึงเจอเจอ เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยเฮ้ยลืมเลย เฮ้ยไม่โดน อืม อะไรอ่ะไม่โดน ตายไม่ตายอีกไอ้เหี้ย กระสุนมันจ้อยเหรอ
ตาย
อืม
ทุกคนจำเศษนี้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่อไปครับ
แตก
เออ
ของแท้อันนี้ของแท้
ยังวะ อะไรวะทำไมกูยิงมันไม่โดนเลยวะ โดนไหม
ไม่โดนเลยสักนัด มันยิงไงอ่ะ
กูไม่ตาย
ฮะ
ไม่ตาย
นี่ครับ ไอ้กล้องมันไม่ตายซะงั้นนะครับทุกคน
เอานี่ครับผู้ชมมันโปรนะมันโปรดูเมื่อกี้อ่ะ
กูไม่ตาย
เมื่อกี้เมื่อ
กูไม่ตายเลือดกูเต็มร้อยแค่ตัวกูหายแต่กูยิงไม่ได้อ้าวกูตาย
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อ เมื่อกี้นะครับร่างมันกระเด็นไปนะครับเมื่อกี้เห็นแบบชัดๆเลยร่างมันกระเด็นแล้วก็แตกไปอ่ะ แล้วทีนี้หันมาอีกทีนะครับมันยังไม่ตายครับผู้ชม เอาดีๆเฮีย โปโปอันเนี้ยโป
โอ้แมวไง
ไปโหลดแฮกมาจากไหนบอกมาเลย
มันก็เป็นเกมอ่ะ
ไปโหลดแฮกมาจากไหนบอกมา
ผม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 ได้แฮกมาจากอาทิตย์ครับ
สวยละไอ้เหี้ยระเบิดยิงไม่ถึง โอ้ยไอ้เหี้ยยิงยากมากไอ้ เอ็ม สิบหก เหี้ยเนี่ย
เอ็มสิบหกอะไรล่ะบาเลตไอวิ่ง
เอ็ม สิบหก กูใช้ เอ็ม สิบหก อ่ะ อยากโดนฆ่าจังครับพี่
อ๋อเอ็มสิบหก มึงก็ยิงโดนกูนะ
เออมันใช้ยากมันเป็นแบบ ยิงรัวแล้วหยุดยิงรัวแล้วหยุดอ่ะ อยากโดนฆ่าวะ
เออใช่
เอ้ยเหี้ย ไกลได้วะ อุตส่าห์เล็งแล้ว
เป็นไงโคตรแม่นโคตรแม่นนะโคตร แม่นจัดแม่นจัด
เอ็มตอบมาแล้วมันบอกยังไม่ถึงบ้าน เฮ้ยอย่าขางด้วย อยู่ไหนเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยไอ้คนที่ท่าไอ้คนที่ฆ่ากู มันใช่บาเลตเหรอ
ใช่กูใช้บาลี มาดิ
มีแต่เก้าอี้ ให้เก้าอี้ทำรายการดื้อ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  กูเห็นนะไอ้เหี้ย อ่าได้สัตว์
กูก็เห็นเหมือนกันกูก็เห็น